ครับร้าน ทีเค โซล่าเซลล์ ครับ วันนี้มานำเสนอชุด อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่บนแท้งน้ำนะครับ ใช้ประมาณ8แผงนะครับ ตอนนี้ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ น้ำออกเป็นท่อนะครับ ส่งลงปั๊มน้ำส่งลงท่อประปาของหมู่บ้านนะครับ ฝังใต้ดินครับ เป็นแผงโพลี380 วัตต์ 3 แผงนะครับ ทำงานได้ดีครับ แดดแทบจะไม่มีเลยครับ แดดน้อยมากครับ ก็ทำงานได้เกือบ 80-90% ครับ ถ้าแดดแรงกว่านี้ก็แรงกว่านี้อีกครับ เป็นงาน8แผงครับ ปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่งได้หมดครับ สลับใช้2อย่างก็ได้ครับ ระหว่าง หอยโข่งกับ submerse ก็ได้ครับ ถ่ายน้ำให้ดูอีกทีครับ น้ำแรงครับ ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว ยังไม่ได้เอาไฟบ้านเข้า ตัวนี้เป็น2ระบบครับ ใช้ไฟบ้านได้ด้วย เดี๋ยวเราลองปล่อยไฟบ้านเข้านะครับ ไฟบ้าน AC ครับ นะครับ ปล่อยไฟบ้านเข้าร่วมนะครับ น้ำก็จะแรงเพิ่มขึ้นอีกครับ เฮิร์ตไต่ไปที่48 เฮิร์ตซ์ 50 เฮิร์ตซ์ได้ครับ เราไม่ใช้ไฟบ้านนะครับ เราจะประหยัดเต็มที่นะครับ ใช้แต่โซลาร์เซลล์ ไม่กินค่าไฟสักบาทครับ แสงแดดก็ประมาณเนี้ยครับ ฟ้าสลัวสลัวครับ ไม่มีแสงแดดลงมาเลยครับ สนใจติดต่อครับ ทีเค โซล่าเซลล์ โดยช่างเล็ก 0803433568 ขอบคุณมากครับ